โอ้โหพี่น้องนะดอกสเลเตสีชมพูนะของน้าเล็กที่ สั่งมา ปลูกไว้ประมาณสักเกือบ2 สัปดาห์ นี่เกิดแล้วนะงอกออกมาแล้ว ใส่ไป2แง่ง นะหรือว่า2เง่า เกิดมา1เง่า ก็ถือว่าประสบความสำเร็จละ
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
ครับสุขใจอยู่ในสวนกับน้าเล็กวันนี้ก็พามาชม ไม้ที่น้าเล็กสั่งซื้อมาจาก ทาง เพจนะฮะ ก็เป็นสเลเตดอกสีส้มกับสีชมพูอันนี้น่าจะเป็นสีชมพูนะ ก็ตอนนี้ เกิดแล้วนะเขาแตกหน่อออกมาแล้ว ใส่ไป2แง่งนะฮะ แง่งหนึ่งไม่แน่ใจว่าจะเน่าหรือเปล่า ก็ไม่เป็นไรฮะประสบความสำเร็จหนึ่งก็โอเคแล้ว นะ เดี๋ยวค่อยว่ากันค่อยขยายกันต่อไป เพราะว่าพวกนี้ เราก็ไม่รู้ว่า มันจะเกิดได้ดีในถิ่นของเราหรือเปล่า คือต้องทดลองไงฮะนะ คือบางสิ่งบางอย่างที่เราสั่งซื้อมาเนี่ย มันอาจจะไม่ใช่สำหรับเราก็ได้ น้าเล็กก็จะลองเรียนรู้ดูสักครั้งสองครั้งถ้าเกิดว่ามันไม่ใช่ก็ไม่เลี้ยงต่อแต่ถ้ามันใช่เราก็ขยายพันธุ์เพิ่ม ก็แค่นั้นเองนะฮะ ตอนนี้ก็เพาะใส่กล่องไว้ก่อน เดี๋ยวรออีกสักระยะหนึ่งพอเขาแข็งแรงน้าเล็กก็จะเอาไปลงดิน หรือเปลี่ยนกระถางก็ต้องดูก่อนนะ ก็รอลุ้นกันต่อไปว่าจะ รอดแค่ไหน คิดว่าน่าจะเป็นสีชมพูนะ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะ ก็มาอัปเดตให้ชมนะไม้ที่สั่งซื้อจาก ทางเพจ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ